สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ก็มาพบกับท่านผู้ชมตามที่สัญญาไว้ครับ คือได้นัดกับอสม เกษตรกร และทุกคนที่ใช้บัญชีธนาคารธกสเอาไว้ว่า จะมาเล่าให้ฟังเรื่องสมัคร รับบริการแจ้งเงินเข้าออกผ่าน ไลน์ Baac Connect ธกส ซึ่งบริการนี้เขา เขาให้บริการฟรีนะครับ สมัครผ่านทางไลน์ก็ฟรี แจ้งเงินเข้าเงินออกผ่านทางไลน์ก็ฟรีครับ เหมาะสำหรับอสม พอวันไหนค่าป่วยการหรือเงินตอบแทนอะไรจะเข้าบัญชี เราดูทางไลน์ก่อนว่ามีเงินแจ้งเตือนว่าเข้าแล้วจึงไปกดนะฮะ เกษตรกรก็เช่นเดียวกันครับ หรือบุคคลอื่นๆทั่วไปที่ใช้บัญชีธกส ถ้ามีเงินโอนเงินอะไร เข้ามาเรารู้เราจึงไปเอาไปถอนไปกด เอ ที เอ็ม ก็ว่ากันไป ส่วนเงินออก ถ้าเราอาจจะให้ลูกหลานให้ญาติพี่น้องไปกด เอ ที เอ็ม กดปุ๊บเงินออกจากบัญชีเราปั๊บเนี่ยมันจะแจ้งเตือนทางไลน์ปุ๊บปั๊บเลยรู้ รู้ในขณะที่เงินออก เงินออกปุ๊บเงินเข้าปั๊บรู้ปุ๊บเลยครับ นี่คุณงามความดีของ ไลน์ Baac Connect ดีอย่างนี้นะครับ เริ่มเข้าสู่เนื้อหาเลยนะครับ เนื้อหาจะมีสองขั้นตอนในการอธิบายวันนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ก่อนที่จะสมัคร รับบริการแจ้งเงินเข้าออกผ่าน ไลน์ Baac Connect นี้ ท่านจะต้องเพิ่มเพื่อน เป็นเพื่อนกับ ไลน์ นี้ก่อนครับ ไลน์ at Baac Family ส่วนใครที่เคยเพิ่มเพื่อนนี้แล้วไม่ต้องเพิ่ม ไม่ต้องเพิ่มใหม่ ก็กดสมัครมามาขั้นตอนที่สองเลย จะสังเกตง่ายๆใครที่เคยลงทะเบียนผ่านไลน์เพื่อขอกู้เงินธกส หนึ่งหมื่น บาท แสดงว่าท่านเคยเพิ่มเพิ่ม Baac Family เป็นเพื่อนแล้ว ท่านไม่ต้องเพิ่มใหม่ ก็มาขั้นตอนที่สองเลย มากดรับสมัครแจ้งเตือนเงินเข้าออกเลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเป็นเพื่อนกับ at Baac Family ต้องสมัครต้องกดเป็นเพิ่มเพื่อนทางไลน์ก่อนนะครับ เอาละครับ จะอธิบายตั้งแต่คนที่ยังไม่เคยเพิ่มเพื่อน ก็จะเพิ่มก่อน ส่วนคนที่เคยเพิ่มเพื่อนกับ at Baac Family แล้วก็ก็ไปทำขั้นตอนที่สองเลยไม่ต้องเพิ่มเพื่อนนะครับ ดูไปตามขั้นตอนเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เพิ่มเพื่อน ก็มาดูขั้นตอนเพิ่มเพื่อนแล้วนะครับท่านก็เชื่อมต่อเน็ตโทรศัพท์ของท่านนะครับ เสร็จแล้วก็กดเข้า ไลน์ ส่วนใครที่ยังไม่มี ไลน์ก็ไปทำแอปพลิเคชัน ไลน์ขึ้นมานะให้ร้านโทรศัพท์ทำให้ก็ได้ หรือให้ลูกหลานสมัคร ไลน์ให้ ส่วนใครที่มี ไลน์อยู่แล้วก็กดเข้าใช้ ไลน์ตรงนี้ครับ ตามลูกศรนะครับเชื่อมต่อเน็ตแล้วก็กดนะครับ เมื่อกดเข้าไปไลน์แล้วอ่ามันจะมีหน้าตาแชทเป็นแบบนี้ใครมีเพื่อนเยอะก็จะมีเต็มไปหมดเพื่อน เราก็อย่าเพิ่งไปสนใจเรามากดหน้าหลักครับ หน้าหลักจะเป็นรูปคล้ายๆบ้านแล้วมีหนังสือ ว่าหน้าหลักก็กดที่หน้าหลักหนึ่งครั้งนะครับ พอกดที่หน้าหลักก็กดเพิ่มเพื่อนทีนี้มันจะมีรูปคนแล้วก็เครื่องหมายบวกให้กดตรงรูปคนเครื่องหมายบวกนะครับ กดปุ๊บให้มากดค้นหาทีนี้ มากดตรงนี้ตามลูกศรชี้นะครับค้นหา เสร็จแล้วก็มากด ไลน์ ไอ ดี ให้เป็นปุ่มสีเขียวให้เป็นสีเขียว กดตรงนี้เสร็จแล้วก็พิมพ์ พิมพ์เพื่อที่จะค้นหาเพื่อน นี่จะเป็นเพื่อนกับ แอด พิมพ์คำว่า แอด ตัวนี้เข้าไปนะครับภาษาอังกฤษแล้วก็ B A A C Family เมื่อพิมพ์แล้วก็กดปุ่มนี้ค้นหาครับ เมื่อค้นหาก็จะเจอคำว่าเพิ่มเพื่อน ก็กดตรงนี้แหละครับกดเพิ่มเพื่อนนี้เลย หรือบางคนก็กดแชทก็แล้วแต่กดแชทเข้าไปก็จะเข้าสู่ ไลน์ BAAC Family นะครับ พอถึงขั้นตอนนี้เป็นเพื่อนได้แล้ว ท่านจะต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่สองก่อนจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สองในเมื่อเป็นเพื่อน กดออกจากไลน์ก่อนก็ได้นะครับ กดออกจากไลน์ก่อนก็ได้เสร็จแล้วก็มาเริ่มเข้าสู่กระบวนการที่สองสำหรับคนที่เคยเป็นเพื่อนกับ แอท บี เอ ซี Family แล้วก็มาขั้นตอนสองเลยครับขั้นตอนสองทำยังไงดูครับ ก็เชื่อมต่อเน็ตเสร็จสับนะครับก็กดไลน์เหมือนเดิมครับกดเข้าไลน์กดเข้าไลน์ตรงนี้ตามลูกศรขาวๆนะครับกดปุ๊บตรงไลน์นะครับกดเข้าไลน์เลยนะครับ กดเข้าไลน์ก็จะมาหน้านี้ทีนี้ก็เราก็มากดตรงนี้เลยครับ เราจะเห็นรูปธนาคารธกสแล้วก็มีตัว B ตัว A ตัว C นี่ A A C Family ก็กดเข้า กดเข้าตรงนี้ กดเข้าเพื่อแชทกับ BAAC Family ครับกดตรงนี้ กดปุ๊บเสร็จแล้วก็จะเข้ามาหน้านี้ เห็นไหมครับ จะเข้ามาหน้านี้ เราจะเห็นคำว่า BAAC Connect พร้อมกับคำว่าลงทะเบียนฟรี นะครับ เราก็เอามือมากด เอามือมากดปุ่มตรงนี้ลงทะเบียนนี่แหละครับ กดลงทะเบียนตุ๊บไปเลยนะครับ บางคนก็ จะขึ้นมาแบบนี้ เราก็กดอนุญาตก่อนนะครับ บางคนก็ลัดมาตรงที่สมัครใช้งานเลย ก็กด เอามือกดตรงที่สมัครใช้งานนะครับ เสร็จแล้ว ก็จะขึ้นมาหน้านี้ เราก็เอามือมากดปุ่มยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขให้เป็นปุ่มให้เป็นสีเขียว ตอนแรกจะไม่เขียวนะครับ ตรงนี้เอามือมากดให้เป็นเขียวแบบนี้ เสร็จแล้วก็กดยืนยันนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะ ให้กรอกเลขประชาชน สิบสาม หลักของ เจ้าของบัญชีธนาคารก็กรอกเลขประชาชน สิบสาม หลักใส่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กรอก วันเกิดเดือนเกิดปีเกิดนะครับ ซึ่ง การกรอกวันเกิดยกตัวอย่างเกิดวันที่หกก็เป็นศูนย์หกก็กดปุ่มตรงนี้ เสร็จแล้วเอามือมาแตะตรงนี้กดเดือนเกิด ใครเกิดเดือนมกราก็กดปุ่มมกราทำนองนี้ครับ ยกตัวอย่างเกิดเดือนไหนก็เลือกเดือนนั้นเอามือไปกดปุ่มให้เป็นเขียวแบบนี้ หลังจากนั้นเอามือมากดปุ่มพศ ก็เลือกตามพศที่เกิดนะครับ เลือกพศที่เกิด กดปุ่มให้เป็นสีเขียวนะครับ เสร็จแล้วก็ จะได้เลขบัตรประชาชนอยู่ในนี้ วันเดือนปีเกิดก็อยู่ในนี้ เสร็จแล้วก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์ครับ ให้ครบ เมื่อกรอกหมายเลขโทรศัพท์แล้วกดยืนยัน ด้านล่างสุด เมื่อกดยืนยันปั๊บนะครับ เมื่อกดยืนยันปั๊บนี่ เบอร์โทรที่เรากรอกนั้นก็จะไปปรากฏอยู่ในระบบข้อมูล ของธนาคารธกสเสร็จแล้วเราออกจากไลน์ก่อนก็ได้ ออกจากไลน์มาก่อนแล้วมากด แล้วก็มาโทรศัพท์ครับ มาโทรศัพท์โดยกด กดเพื่อเอารหัส โอ ที พี นะครับ เมื่อเรากดเลขบัตรประชาชนเมื่อกี้แล้ววันเดือนปีเกิดแล้ว นะครับเลขโทรศัพท์แล้วนะครับออกจากไลน์ไปไปที่การโทรโทรศัพท์โดยการโทร กดดอกจัน หนึ่งเจ็ดเก้าดอกจันกดเลขประชาชนสิบสามหลักแล้วกดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ กดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกอีกสักครู่จะมี ข้อความมีอะไรเด้งขึ้นมาหน้าจอ เราจะเห็นเลข เลขรหัสอ้างอิงเจ็ดตัวอยู่หน้าจอนะครับ เราจะเห็นเลขรหัสอ้างอิงเจ็ดตัวอยู่หน้าจอ เมื่อ เมื่อเห็นรหัสอ้างอิงเจ็ดตัวอยู่หน้าจอ เราก็มา มากรอกใส่ ตรงนี้นะครับ กรอกอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก่อนที่เราจะได้เลข เจ็ดหลักนี่เราโทรดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้าแล้วก็กด เรากดดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้ากด เลขประชาชนสิบสามหลักแล้ว กดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกสักครู่มันก็จะอยู่หน้าจอตรงที่เราโทรแหละมันจะมีรหัสขึ้นมา เจ็ดตัวแล้วก็เจ็ดตัวมาใส่ตรงนี้แล้วก็กดยืนยัน เมื่อเราใส่รหัสเจ็ดตัวกดยืนยันแล้วครับ ก็จะมีรหัส โอ ที พี นี่ เข้ามาในข้อความของเบอร์โทรของเรานะครับ เราก็ไปเอารหัส โอ ที พี หกตัวนั้น มากรอกใส่ ใส่ขั้นตอนนี้นะครับ มากรอกใส่หกตัวตรงนี้แล้วก็กดยืนยัน ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเลือกบัญชี เลือกบัญชีนี่หมายความว่าสมมุติว่าเรามีหลายบัญชีในธนาคารธกสเราอาจจะเปิดหลายบัญชี เราก็เลือกมาหนึ่งบัญชีที่จะ ให้แจ้ง เตือนเงินเข้าเงินออก นะครับเอาบัญชีที่ใช้เป็นประจำถ้าเป็นอสมก็เลือกบัญชีค่าบริการถ้าเป็นชาวนาก็เลือกบัญชีเป็นชาวนาหรือเป็นเกษตรกร ก็เลือกบัญชีที่รับเงิน อุดหนุนจากภาครัฐนะครับเงินไร่ละห้าร้อยเงินประกันรายได้ต่างๆนะครับก็เลือกบัญชี เวลาเขาโชว์บัญชีขึ้นมาเขาจะไม่โชว์เลขบัญชีครบทุกตัวนะครับเขาจะโชว์ เป็นบางตัวเราก็เอาบัญชีของเราทุกบัญชีเนี่ยมากางใส่เลยว่าจะเลือกบัญชีไหนเสร็จแล้วเราก็เอามือไปกดปุ่มให้เป็นสีเขียวตรงเลขที่บัญชีที่เราจะใช้แล้วกดยืนยันนะครับ อย่าลืมนะลายเดียวนี่ทำได้เลขที่บัญชีเดียวนะครับ กดยืนยันเสร็จแล้วปุ๊บเสร็จแล้วเขาก็จะให้ตรวจสอบว่าถูกไหมมันจะมีบัญชีเดียวทีนี้ที่เรากดปุ่มไปแล้วที่เราจะใช้แจ้งเตือนเข้าออกนั่นแหละครับเลขที่บัญชีถ้าไม่ใช่เราก็กดกลับไปเลือกใหม่ถ้าใช่ ถ้าจะใช้บัญชีนี้แหละ เอาให้แม่นนะครับมันจึงมันจึงจะไม่ได้แก้ใหม่เราก็ ตรวจสอบแล้วว่าเลือกบัญชีถูกต้องแล้วก็กดยืนยันตรงนี้นะครับ เมื่อกดยืนยันปั๊บ เสร็จแล้ว ก็จะได้ หน้าจอก็ จะบอกว่ายินดีต้อนรับสู่บริการ นะครับก็จะเป็นชื่อ ของคนที่ลงทะเบียนเมื่อกี้ ชื่ออยู่ตรงนี้ ในขณะที่ด้านล่าง ตอนเราเข้ามาใหม่ๆมันจะบอกว่าลงทะเบียนตอนนี้จะกลายเป็นจัดการข้อมูลแล้วก็เป็นว่า รอรับบริการแจ้งเตือนเงินเข้าเงินออกได้เลยครับ ก็ออกมาจากไลน์นะครับ ทีนี้พอเรามีเงินเข้าหรือมีเงินออก มันก็จะแจ้งเตือนมาทางไลน์แล้วก็มือมากดตรงนี้เข้าไปดูครับ กดกด ปุ๊บตรงนี้กดเข้าไปดูก็จะเห็นตัวอย่างอันนี้ สมมติว่านี่อันนี้ วันที่สิบห้าเดือนธันวาเงินออก สองพัน เงินยอดคงเหลือก็จะประมาณนี้ครับ ก็คิดว่าคงจะทำเป็นนะครับ ถ้าใครทำไม่เป็นก็ดูหลายๆรอบนะครับ ถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็กดไลค์ กดแชร์ไปให้คนที่ท่านรัก กดแชร์ไปทางไลน์ทางเฟซได้หมดแล้วครับ ให้คนที่ท่านรักได้ดูด้วยกันเพื่อจะทำเป็นนะครับ ทีนี้ คลิปหน้า จะมาบอกเรื่อง ถ้าหากว่าเราทำเลือกบัญชีธนาคารผิด เราใช้ไปพักหนึ่งอยากจะเปลี่ยนเป็นบัญชีเลขใหม่ เป็นบัญชีใหม่ก็มีวิธีเปลี่ยน หรือใช้ไปใช้มาอยากยกเลิกบริการก็ได้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟัง ส่วนคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ใครยังไม่เคยกดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับ ช่องนี้เผื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะได้รู้ และจะได้ดูทันทีครับ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูคลิปจนจบครับ หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ท่าน สวัสดีครับ